ศึกแชมป์ชนแชมป์ ระหว่างทางฝั่งฉลามดำนายเอท่าศาลา ชิงแชมป์ว่างกับเจริญสุข บุญนามวยไทยครับ เจ้าของแชมป์พายทีวีชนกับแชมป์ช่องเจ็ดสี และก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับเป็นฝากฝั่งของเกียรติเพชรพระเพชรยินดี ถือว่าเป็น นะครับสองสายศึกที่ ยังอยู่ใน ส่วนของมวยไทยห้ายกนะครับที่ยังมีกระแสอยู่นะครับสืบเนื่องจากที่ทางฝั่งของขุนศึกเล็กครับไม่สามารถทำหนักในเวทในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ในไฟที่จะชกกับทางฝั่งของจอมโหด นะครับศิษย์หลวงพี่น้ำฝนได้นะครับทำให้ทางฝั่งขุนศึกเล็กครับลดน้ำหนักเยอะจนป่วยก็เลยตัดสินใจ นะครับ ในการยอมรับผิดและ นะครับยอมสละแชมป์ในเวทในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เพื่อที่จะทะยานขึ้นไปในเวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ต่อไปทำให้แชมป์เส้นนี้นะครับเอามาวางตั้งไว้ตรงกลางนะครับ นักมวยในหลายคนนะครับในเวทในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ต่างก็ไม่อยากเจอกับทางฝั่งของขุนศึกเล็กหรือว่าเลี่ยงได้ก็อยากเลี่ยงนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับขุนศึกเล็ก ปล่อยเวทขึ้นไปแล้ว แชมป์เส้นนี้นะครับหลายคนก็คงมองที่อยากจะนำมาคาดเอวนะครับเพราะว่า มีหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในแรงกิ้งแล้วก็ในเวทนี้ค่อนข้างสูสีนะครับที่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้ชิงอย่างพวกเด่นศิษย์นายกเทวิตพงศ์ยกคีรี นะครับหรือว่า ทางฝั่งของสายเพชรยินดีนะครับหรือว่าอื่นๆ รวมไปถึงจอมโหดนะครับก็ยังมีโอกาสทำฟอร์มมีโอกาสชิงแชมป์ต่อไปนะครับพูดถึงเจริญสุขบูรณามวยไทยก็ถือว่าณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับสายศึกเพชรยินดีดู ในนัดที่จะเจอกับฉลามดำนะครับก็คงมั่นใจนะนะครับในสายศึกเพชรยินดีเพราะว่าอาวุธ นะครับถือว่า ดีเหลือเกินนะครับสภาพร่างกายนี่จะดีกว่านะครับรวมไปถึงมีวงในที่เหนียวหนึบมาก ไฟที่สามารถชนะกุมารดอยนี่ถือว่าชนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับ หลังๆนี้ก็สามารถชนะมาติดต่อกันสองไฟ นะครับมีแชมป์คาดเอวก็คือแชมป์พายทีวีนะครับ วันนี้ นะครับเป็นตัวแทนของสายศึกเพชรยินดี มีโอกาสขึ้นมาปะทะฝีมือ กับฉลามดำนายวิทยาสลามไม่ใช่งานหนักไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นงานยากนะครับมีโอกาสอย่างแน่นอนที่เจริญสุขจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ส่วนทางฝั่งของแชมป์ช่องเจ็ดสี นี่คือนักมวยที่โด่งดังมากๆนะครับสำหรับ ฝากฝั่งของสายศึกเพชรอ่าฝากฝั่งของสายศึกเกียรติเพชรนั่นก็คือฉลามดำนายกเอท่าศาลา อาเจ้าของแชมป์ปูนเสือด้วยนะครับหลังจากที่เป็นแชมป์ปูนเสือก็มาได้แชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ช่องเจ็ด หลังจากนั้นนะครับ ก็หายไปพักหนึ่งกลับมาภาคใหม่นะครับเราไปดึงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ ยี่สิบสองปอนด์นะครับของเวทีมวยราชดำเนินก็เคยคาดเอวมาแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของฉลามดำ วันนี้ครับ มากลับมาโลดแล่นในเวทที่ตัวเองถนัดก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ซึ่ง นะครับทางฝั่งของฉลามดำนี่ร่างกายหลังๆตั้งแต่ไปแพ้น็อกให้กับ ไม้สางคำที่ศึกบรรลุมพินีมา ทางทีมงานก็ยังยอมรับว่าร่างกายก็ยังไม่เข้าที่ไฟนี้ร่างกายอาจเป็นรองนะครับแต่ว่าเรื่องฝีมือมวยนะครับเรื่องของ ความมั่นใจนะครับไม่เป็นรองแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเด็กที่ชิงแชมป์และมีโอกาสได้แชมป์สูงนะสำหรับฉลามดำไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยตกใจนะครับคู่นี้ผมว่าน่าจะเป็น นะครับรายการใหญ่แน่นอนวันไฟไนท์แน่นอนนะครับก็ประกาศไปว่าจะให้ชกในช่วงๆของเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่ง ทางฝั่งทั้งคู่นะครับมีจุดเด่นจุดขายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าฉลามดำก็เป็นมวยเก่งเช่นกันแต่ว่าฉลามดำเนี่ยเจอหมัดก็ไม่ดีเหมือนกันนะถ้าเราจำไฟที่เจอก่อเต่านี่ก็แพ้หมัดนะครับส่วนไฟที่เจอหยกคีรีเหมือนกันนะครับเจอหมัดหยกคีรีพลิกเกมพลิกสถานการณ์ ส่วนฉลามดำนี่เจอมวยทรงนี้ฉลามดำก็ไม่ค่อยกลัวนะนะครับอ่าอย่างเช่นเจอวันชัยน้อยนะครับอาวุธหนักอาวุธแรง เจอพวก เพชรสังวานนี่นี่นะครับยิ่งหนักยิ่งแรงนะครับยิ่งตัวใหญ่แต่ว่าฉลามดำเขาก็ไม่กลัวนะผมว่า ดังนั้นครับคู่นี้จะเป็นคู่มวยที่ดีมากๆอีกคู่หนึ่งโอกาสแพ้ชนะมันก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบ และถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยครับระหว่างเกียรติเพชรกับเพชรยินดีผู้ชมคงรอติดต่อ คงรอติดตามรอรับชมเป็นอย่างมากครับ รอชมได้เลยครับในช่วงของเดือนสิงหาคมครับเป็นการชิงแชมป์ว่างในเวทในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ระหว่างฉลามดำนายกเอท่าศาลากับเจริญสุขบุญนามมวยไทยนั่นเองครับ